นอนเล่น TikTok กันสบาย อย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครั้งนี้นะฮะวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา นะเราจะเรียนกันในหัวข้อเรื่อง การเคลื่อนไหวร่างกายตามหลักวิทยาศาสตร์ นักเรียนได้เคลื่อนไหวหรือได้ออกกำลังกายกันบ้างหรือเปล่าครับสำหรับ สถานการณ์การ แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในขณะนี้ บางคนอยู่บ้านนะฮะไม่ได้ออกกำลังกายกันเลย เล่นแต่เกมเล่นแต่ Free Fire ROV แล้วฮะ หรือบางคนเล่นแต่ TikTok ต้องออกกำลังกายด้วยนะครับ อย่างน้อยๆก็เดินไปเดินมานะฮะหรือ งดรับประทาน ของที่จะทำให้ตัวเองนั้น มีน้ำหนักที่ มากจนเกินไป ขนมขบเคี้ยว เครื่องดื่มน้ำอัดลม ก็เบาๆกันบ้างนะครับ ครั้งนี้นะฮะการเคลื่อนไหวร่างกายตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬานั้น ก็มี3ส่วนที่สำคัญนะครับ ส่วนที่1นั่นก็คือ ระบบประสาท เป็นระบบที่ ควบคุมการสั่งการการทำงานของกล้ามเนื้อและกระดูก ให้เกิดการเคลื่อนไหวร่างกายตามที่ต้องการ ตัวอย่างเช่น ระบบประสาทสั่งไปที่ สมองนะครับส่งต่อมาที่อวัยวะต่างๆนะสั่งให้วิ่งก็วิ่งสั่งให้กระโดดก็กระโดด แบบนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่2ระบบโครงร่างหรือระบบกระดูก เป็นส่วนที่ทำให้ร่างกายนั้น รองรับน้ำหนักนะจากการเคลื่อนไหวร่างกาย หรือการบังคับร่างกายให้เกิดการเคลื่อนไหว นะระบบกระดูกก็ มีอยู่2กลุ่มก้อนที่สำคัญนะฮะคือระบบ กระดูกแกนแล้วก็กระดูกระยาง นะกระดูกแกนเช่น กระดูกสันหลังนะกระดูกระยางคือส่วนที่ยื่นออกมาเช่นกระดูกแขนหรือกระดูกขา นะครับกระดูกของเราก็มีทั้งหมด206ชิ้นนะในร่างกายของเรา ส่วนที่3ครับการเคลื่อนไหวร่างกายที่ ตามหลักวิทยาศาสตร์นั้นก็คือระบบกล้ามเนื้อ นะเป็นระบบที่ห่อหุ้มกระดูกนะ ทำให้ ไม่ ให้กระดูกได้รับอันตรายหรืออวัยวะภายในได้รับอันตรายนะครับ ระบบของกล้ามเนื้อนั้นเป็น ซึ่งระบบกล้ามเนื้อนั้นนะฮะก็มี 3 กลุ่มก้อนที่ สำคัญนะ 1กล้ามเนื้อ เรียบกล้ามเนื้อลายนะฮะแล้วก็กล้ามเนื้อ หัวใจ นะครับ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวร่างกายตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับก็ สรุปแล้วนะครับมีอยู่3ระบบที่เป็นส่วนประกอบสำคัญ ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับ 1. ระบบประสาท 2. ระบบโครงร่างและ ระบบกระดูก 3. ระบบกล้ามเนื้อ นี่สามารถทำให้ ร่างกายเราเคลื่อนไหวได้ดีมากยิ่งขึ้น สำหรับชิ้นงานในครั้งนี้นะครับให้นักเรียนนั้นทำแผนภาพความคิดนะครับ เรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายตามหลักวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนนั้นตกแต่งระบายสีเพิ่มเติมให้สวยงามด้วยนะครับ ถ้าคนไหนต้องการคำชี้แนะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถโทรศัพท์มาสอบถามคุณครูได้ หวังว่าเราจะได้พบกันในเร็วๆวันนี้นะครับ สำหรับคืนนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ